มื้อนี้ไปตลาดบ้านบูจ้า ก็เลยได้เครื่องในงัวมา ได้มาบ่หลายดอก ได้มาครึ่งกิโลนี่ล่ะจ้า ก็เลยว่าสิอ่อมเพี้ยขมๆ แซ่บๆ กินจ้าพี่น้อง อ่อมเพี้ยใส่ผักอีเลิศ ต้นหอม ผักชีลาวจ้า ตัดคาวด้วยใบโหระพาจ้าพี่น้อง เตรียมผักแล้วเฮาก็จะมาตำเครื่องไว้จ้า ก็สิมีพริกแดง หอมแดง แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง ได้เครื่องในงัวมาก็จะมีม้าม มีไขหลังงัวจ้า เฮาก็สิเอาม้ามไปต้มให้มันสุกซะก่อนจ้า เฮาจั่งจะเอามาอ่อมเพี้ยเนาะ มันจั่งบ่คาวจ้าพี่น้อง หลังจากเฮาหั่นเนื้อหั่นเครื่องในเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะมาเฮ็ดอ่อมกันจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็จะคั่วเพี้ยให้มันสุกก่อนจ้า ใส่ตะไคร้ ใส่ข่า ตำพริกหอมแดงลงไปจ้า ให้น้ำมันเดือดๆ เฮาก็ใส่เนื้อกับเครื่องในลงไปคั่วให้มันสุกจ้า ปรุงรสด้วยชูรส น้ำปลาแดก ก็ใส่ดีงัวขมๆ ลงไปเพิ่มอีกจักหน่อยจ้ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปให้มันหอม คนให้มันเข้ากันแล้วเฮาก็ชิมรสเบิ่งจ้า หลังจากมันแซ่บแล้วเฮาก็ใส่ผักลงไปจ้าพี่น้อง ผักที่เฮาเตรียมไว้ ใส่ลงไปหลายๆ เลยจ้า เดี๋ยวมันก็ยุบ สาวอุบลซิมเบิ่งแล้วแซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง ขมอำลำอยู่ พากันได้หยังกินแลงน้อจ้า มากินอ่อมเพี้ยขมๆ กับสาวอุบลเด้อ แซ่บแซ่บพี่น้อง เมนูเจริญอาหารอีกแล้วจ้า เข้าเบิดติ๊บแน่นอน